อุ๊ยใครนะใครนะเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ศิลปินเราเดินมาแล้ว <laughs> ศิลปินของเรามาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปซ้อมหน้าซีดๆนะคะ วันนี้งานเขาเยอะนะคะเขาไม่ค่อยได้พักผ่อน
น่าสม
<laughs> นี่
ไปแล้วเราจะไปซ้อมเพลงกันนะ
ฉันจะพา ฉันจะพาเขาไปซ้อมแล้ว
มันเฮ็ดเอา
เออ
อันนี้พี่ก้านตองซ้อมอยู่ใช่ไหม
เออ พี่การตองซ้อมเยอะ เอ้ย ใครมา ใครมา
ได้แต่หา
ถ่ายไว้ด้วย สวัสดีพี่พี่ตากล้อง เออ
ฮะ วันนี้มีงานปะ ก็นี่แหละมานี่แหละ
เออมันต้องมันต้องยังไงดีนะต้องยังไงดีนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกีตาร์
เออ
หน้าสดยังไม่แต่งหน้าเลย
ไปค่ะ เข้าไปเข้าไปหา
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่สาวคนสวย
เออ ไปแล้ว
เขากำลังก้มหน้าอยู่
น้องเกิดมาชาตินี้ นั่งได้นะวันนี้ไม่เอา คันสิตายกายตาย
ระหว่างนี้พี่ตองพี่พี่การตองก็ซ้อมอยู่
เขาให้น้องเกิดมา คนหลายใจ ใช่ค่ะเปลี่ยนข้าว
เปลี่ยนรองเท้าอย่างเดียวนี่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 อุ๊ยศิลปินเราจะซ้อมแล้วนะคะ หน้าสดอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> แค่เห็นเขาก็จำได้แล้วค่ะ เออ นี่ เออน้องซ้อมเพลงใหม่นะคะ ยังไม่ได้แต่งหน้านะ
บ่ได้ลบหน้าแต่บ่ฮู้ว่าสิสบตาในฐานะอีหยังถ้าต้องเจอกันอีกครั้
เออ
ง
เออ
ล้างอกกอด อาย
เออ แฟนคลับเขาเยอะนะคะ
บ่ได้
แฟนคลับเขาเยอะนะคะ เต็งเต็ง ฮะ ครูครูบอกว่าหน้าเป็นอะไรอะ
ยามพ่อหน้าอายแล้วน้ำตาย้อยใส
อุ๊ยนี่นะคะ ซ้อมเสร็จแล้ว อุ๊ย เขาจะกินข้าว เธอจะกินได้ไหม มีแกงจืดด้วย
กินได้แต่ว่าไปแต่งหน้า
มีแกงจืดปลาทอดแล้วก็แกง เดี๋ยวให้เขาจัดไว้ให้ไป
ตรงนี้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พี่ปอจัด พี่ปอเดี๋ยวจัดข้าวไว้ให้น้อง น้องกินไหน เดี๋ยวกินจัดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเอามา เดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผม ไอ้ยาแต่ไม่เอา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  นี่นะจ๊ะ คนรังสรรค์ความสวย คนแต่งยังสวยขนาดนี้ ถ้าแต่งออกมาจะสวยขนาดไหน ไหนดูสิ ไหนดูสิไหนดูสิ เออ คิ้วคางมาแล้ว เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เดี๋ยวรอดูนะคะ
เป็นลุคไหน
รังสรรค์ความสวยโดยแม่โอ้คนเดิม ใครสนใจติดต่อได้นะคะ ให้ราคาอ่ะพิเศษ
ครับที่เพจเฮียโอราม
เฮียโอรามคำแหงนะคะ ใครสนใจแต่งหน้าติดต่อที่เฮียโอรามคำแหง หรือใครสนใจจะติดต่ออ่อมแดนเซอร์จัดเต็มแบบอลังการติดต่อที่เฮียเบน
รัชโย เฮียเบนรัชโย
เฮียเบนรัชโยนะคะนี่ นี่นะคะเสร็จแล้วสวยงามมาก เตรียมตัวไปอัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอัดโชว์ เพลงบ่ได้ลบนะเฮ้ยไม่ร้องดีกว่า เดี๋ยวจะไปโชว์เพลงใหม่นะคะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิสบตาในฐานะอิหยังถ้าต้องเจอกันอีกครั้ง
เออไปค่ะ เออ ไปค่ะสตูค่ะ โอ้ยน้องร้องไห้มาไปไปไป
อันนี้คือพักแล้วใช่ไหม
เออ ไปเข้าไป
พอดีเลย
เออ เออ คุณศิลปิน เออ ถ่ายรูปนิดนึง ถ่ายรูปนิดนึง
บ่ได้ลบหน้าแต่บ่ฮู้ว่าสิสบตาในฐานะอิหยังถ้าต้องเจอกันอีกครั้ง ย้านอกกอดอ้ายบ่ได้